อย่างที่ทราบก่อนอันนี้ว่าครม.ได้มีการอนุมัตินะครับในค่าตอบแทนสำหรับอสม.อีก500
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับรวมทั้งสิ้น6 เดือนนะครับซึ่งอันนี้ตอนนี้ก็อสม.สงขลาก็มีความปลื้มใจนะครับที่รัฐบาลก็มีการอนุมัติโครงการนี้ให้แล้วก็ฝากขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความสำคัญครับ
ค่ะ
หลังจากที่ครม.อนุมัติงบกลางปี 65 โครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เพิ่มขึ้นอีก500 บาทนะครับเป็นเวลา6 เดือนตั้งแต่ตุลาคม 64 จนถึงมีนาคมปี 65 นะครับจากปกติได้รับเดือนละ 1,000 เพิ่มเป็น 1,500 บาทครับ จากการสอบถามอสม.ในเขตเทศบาลนครสงขลาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมตนเองทำช่วยเหลือชุมชนในทุกๆด้านมาโดยตลอดนะครับแต่ยังไม่มีค่าตั้งแต่ยังไม่มีค่าตอบแทนจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับเมื่อทราบข่าวว่ารัฐบาลจะเพิ่มเงินให้อีก500 บาทเพราะช่วงนี้อสม.ทำงานหนักมากอย่างวันนี้ก็มาช่วยจัดระเบียบประชาชนที่มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งเป็นศูนย์บริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลสงขลามีประชาชนจำนวนมากมาใช้บริการครับ
ซึ่งหน้าที่ของอสม.ในวันนี้นะคะก็แบ่งย่อยกันไปทั้งด้านเอกสารการจัดระเบียบคิวเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็วนะคะอสม.ทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจและมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นค่ะขอบคุณรัฐบาลที่เห็นผลงานและเห็นถึงความตั้งใจในการเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวมของอสม.ค่ะ
ทุกๆเรื่องในชุมชนสิ่งแวดล้อมอะไรทำทุกอย่างเลย ค่ะและก็ยินดีนะที่รัฐสนับสนุนมาให้กับอสม.เพิ่มมา500ก็ดีอสม.ทุกคนก็มีกำลังใจขึ้นเพราะว่าเป็นการทำงานหนักนำหนักอสม.
ค่ะพี่ก็มีความสุขตรงนี้นะที่ได้มีโอกาสที่เป็นอสมได้มาช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือผู้สูงอายุนะและก็ได้แนะนำข่าวสารอะไรบางคนที่เขาไม่รู้นะแล้วก็ได้บอกเขา นะ
ข่าวร้ายกระจายข่าวดี
สบายใจนะ แล้วก็ภูมิใจมากที่ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะ
จ้าทำด้วยใจค่ะทำด้วยใจแล้วก็ ผลตอบแทนอะไรเนี่ยไม่คิดจะได้แต่ว่าถ้าว่า เขาเห็นคุณภาพเห็นผลงานของอสมนั้นก็ดีใจรักยิ้มอยู่ข้างใน
ด้านนางธนพรสิรินุพงศ์ประธานอสมชุมชนหมอว่าสามัคคีนะคะเทศบาลนครสงขลากล่าวว่าอสมทำงานนอกพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือหน่วยแพทย์อยู่บ่อยครั้งคอยเป็นหูเป็นตาในชุมชนในทุกๆเรื่องนะคะดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุรวมถึงผู้ด้อยโอกาสเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นวันนี้รัฐบาลได้เพิ่มเงินให้500 บาทจากเดิม 1,000 บาทค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากนะครับเพราะว่าอสม.เองต้องใช้เงินในการเดินทางการติดต่อประสานงานถึงแม้ว่าจะไม่พอต่อค่าใช้จ่ายของการทำงานในบางครั้งแต่ก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ด้วยใจอาสาต่อไปครับ
บาลในเวลาออกบูธพื้นที่กับเจ้าหน้าที่อสมต้องไปช่วย ด้วยกับหน่วยแพทย์นะต่างตำบลต่างพื้นที่เราไปหมด ในชุมชนเราแต่ละชุมชน เราต้องลงพื้นที่ต้องช่วยกันดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเด็กพิการ แล้วเด็กแรกเกิดอะไรทุกเรื่องและคนผู้ด้อยโอกาสด้วยอสมก็ยินดีภูมิใจมากที่ว่าได้ มีของรัฐได้ช่วยมาส่วนนี้อีก500เพราะว่าแต่ละวันนี่อสมนี่น้ำมันรถ 1,000 บาทไม่พอ แต่เพิ่มมาอีก500ก็ยังไม่พอแหละแต่จำเป็นต้องทำหน้าที่ของจิตอาสาเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติของเราค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอสมถือว่าเป็นพลังสำคัญนะคะของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ